วันนี้มีคนส่งบทความนี้มาให้ผม เขียนมาว่า คนที่มีความสุขเขาใช้ชีวิตแบบนี้ 1. เขาบอกว่าปล่อยมันไปอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปอย่าจมปลักกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วทิ้งเป็นอดีตไปเลยเราต้องอยู่กับปัจจุบัน จะได้ทำอนาคตของเราให้ดีที่สุดเพราะทุกวินาทีที่เราจมอยู่กับอดีตเราก็แค่หายใจแต่เราไม่ได้ใช้ชีวิต 2. ก้าวต่อไป ก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะผิดหวังจะเจ็บปวดจะสูญเสียเราก็ต้องก้าวต่อไปข้างหน้าได้เลยในทันทีไม่เสียเวลาคร่ำครวญไม่แคร์อะไรทั้งนั้นมุ่งไปที่ในสิ่งที่เราต้องการในชีวิตต้องไม่มีอะไรมาหยุดหรือขวางหน้าเราได้นะครับ 3. ทำตามหัวใจของคุณ ทำตามหัวใจเรียกร้องอยากเป็นแบบไหนอยากไปที่ไหนไปอยากทำอะไรทำ ไม่มีใครบอกว่าง่ายที่จะทำทุกอย่างที่เราต้องการแต่จุดเริ่มต้นก็คือการตัดสินใจเรามีอิสระไม่มีอะไรมากักขังเราได้นอกจากเงื่อนไขและขีดจำกัดที่เราสร้างให้ตัวเอง 4. คิดบวกเชื่อมโยงไปทุกอย่างกับความคิดบวกทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาความคิดบวกมาเชื่อมโยงให้ได้หาเหตุผลที่ทำให้เราขอบคุณที่มันเกิดขึ้นมองให้ทะลุถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะเรียนรู้จากมันได้ อย่าเอาแต่เชื่อมโยงกับความคิดลบจะทำให้เราตาบอดต่อความสวยงามของชีวิต 5. ไม่ใส่ใจ ไม่แคร์อะไรที่ไม่จำเป็นคนจะมองเราอย่างไรจะคิดกับเรายังไงจะพูดถึงเรายังไงจะวิจารณ์การใช้ชีวิตของเราแบบไหนอย่างไรไม่จำเป็นต้องแคร์เพราะชีวิตเป็นของเราชีวิตนี้สั้นเกินกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรที่มีความสุขนะครับ จำไว้จงใช้ชีวิตให้เป็นของขวัญอย่าใช้มันลงโทษตัวเอง ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีบ้านหลังใหญ่แต่อยู่ที่ในบ้านนั้นมีรอยยิ้มแห่งเสียงหัวเราะความสุขไม่ใช่รถคันหรูแต่คือการขับรถถึงบ้านอย่างปลอดภัยความสุขไม่ใช่การมีเงินเก็บเยอะๆแต่หมายถึงการได้ทำในสิ่งที่ชอบความสุขไม่ใช่คนรักเราสวยหรือหล่อแต่ความสุขคือคนรักเรายิ้มได้งดงามเพียงใดความสุขไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์แต่เป็นใครๆก็บอกว่าคุณเป็นคนดีความสุขไม่ใช่การได้กินอาหารดีใช้ของแพงๆแต่มันคือการไม่เจ็บไม่ป่วยความสุขไม่ใช่ตอนประสบความสำเร็จและก็มีคนยินดีนะครับแต่เป็นตอนผิดหวังแล้วมีคนมาให้กำลังใจต่างหาก ทำไปเถอะครับแล้วจะโคตรมีความสุข ครับขอขอบคุณคนเขียนบทความนี้ขอบคุณเพื่อนของผมที่แชร์มาให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ